สวัสดีนะคะ 안녕하세요 여러분 사랑합니다 รักทุกท่านรักทุกคนนะคะ มาที่ ไร่ฟักทองนะคะ ฟักทองตอนนี้เก็บจำหน่ายเรียบร้อยหมดเรียบร้อยนะคะ เก็บผลผลิตเรียบร้อยทีนี้ก็จะดำเนิน การเตรียมปลูกอย่างอื่นต่อไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทีนี้ส่วนที่เหลือลูกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะต้องเก็บไปนะคะด้วยความเสียดายพี่แจงก็จะมาเล็มเอาไปนะคะ วันนี้ลูกเล็กลูกน้อยของฟักทองเนี่ยคือมันน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นก็ จะเป็นการทิ้งกินไม่ทันอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะทิ้งไปพี่แจงด้วยความเสียดายก็จะต้องมาจัดการเอาไปให้เกิดประโยชน์นะคะจะต้มหรือจะลวกจะแช่ตู้เย็นช่องฟรีซหรืออะไรแล้วแต่แล้วกันนะคะ ด้วยความเสียดายพี่แจงก็จะมาเก็บมันนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นการทิ้งซะมากกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เนี่ยไฮดูสิคะ เนี่ยพวกนี้มันจะไม่ได้ขนาดได้อะไรคือเอาตัวต้นของมันนะคะ ต้นฟักทองเนี่ยคือ แล้วก็เอาผ้ายางผ้าคลุมตัวพลาสติกนะคะ เอาออกหมดแล้วนะคะ ถอนต้นถอนรากถอนโคนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีแต่จะทิ้งนะคะ อันนี้คือจะทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้มันก็จะมีลูกตามอะไรต้นของฟักทองอย่างนี้มันใช่ไหมคะ ฟักทองเขาไม่เรียกต้นเขาเรียกเป็นเครือใช่ไหมเครือฟักทองแล้วใช่หรือเปล่านะคะ เป็นลูกเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ แล้ววันนี้มันอ่อนๆโอ้โหน่ากินมากนะคะ นี่ดูสิคะ สวยงามอารามแท้แลตะลึงครั้งหนึ่ง ได้กินฟักทองอ่อนๆในเกาหลีเอิงเอยเอิงเอยเห็นไหมคะน่ากินมาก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 ค่ะนะคะ โอเค วันนี้เก็บได้เยอะไหมคะ คุณคะ
ได้ค่ะ
ได้เยอะใช่ไหมคะ เมื่อวานก็ได้เยอะเนาะ
ค่ะ
วันนี้ได้กี่กระสอบแล้วคะ
ได้เยอะแล้วค่ะ
นับไม่ถูกใช่ไหมคะ โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็จะเอาอ่อนๆ พี่แจงต้องการอ่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาเล็มมาเก็บกันนะคะ ยังไงก็จะต้องไถกลบนะคะผ้าเอาพลาสติกนี่คือก็จะมีแยกที่ทิ้งนะคะ มีแยกทิ้งเพราะว่า สำหรับเกษตรกรต่างๆนะคะเขาก็จะมีที่ให้ทิ้ง สำหรับพลาสติกที่ในการเพาะปลูกใช่ไหมคะเขาก็จะมีแยกที่ให้ทิ้งเราก็ไปทิ้งตามที่เก็บรวบรวมแล้วก็ไปทิ้งในที่ทางหน่วยงานที่เขา จัดให้ทิ้งนะคะ ดูสิคะเนี่ย อย่างนี้อร่อยอร่อยคนเกาหลีเขาไม่ทานกันเนาะพี่แจงก็ขอเก็บหน่อยนะคะเสียดายค่ะ หวานหวานค่ะอร่อยอร่อยไม่รู้จะพูดยังไงอยากให้มาชิมด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ พี่แจงก็ไปนั่งกินประมาณ <laughs> กี่กิโลไม่รู้ <laughs> เนี่ยค่ะดูสิคะเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นการเพาะปลูก อีกทีหนึ่ง ค่ะก็จะปลูกตัว หัวไชเท้าสีม่วงค่ะ ตัวหัวผักกาดสีม่วงนะคะเนาะมันเห็นทุกขั้นตอนนะคะตอนปลูกเราไม่เห็นตอนนี้ตอนหรือตอนอะไรนะตอนเอาทิ้งตอนเวลาจัดการนะคะจัดการอุ๊ยลูกนี้ไม่เอาเหรอคะลูกนี้ที่มัน อันนี้ก็จะเด็ดไว้นะคะก็จะเพราะว่าฟักทองเนี่ยคือมันจะแป๊บเดียวใช่ไหมคะ นะคะมันก็จะได้ผลผลิต เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะ ลูกเล็กอย่างเงี้ยพี่แจงก็จะต้องมาเก็บคืออยากกินลูกอ่อนนะคะลูกแก่นี่ก็คือเรากินบ่อยมากเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยากกินลูก อ่อนๆอ่อนๆนะคะอย่างนี้นะคะโหเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะน่ากิน อย่างนี้น่ากินนะคะ เราก็มาเด็ดกันนะคะนี่ค่ะตัว อย่างนี้เราก็คัดไว้อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีเราก็จะมาคัดประเภทเอาไปขายราคาพิเศษอะไรพวกนี้ลูกอ่อนๆนี่คือจะต้องทิ้งทั้งหมดนะคะก็เสียดายนะคะ เราก็มาเก็บ เห็นไหมคะ เล็กๆอย่างนี้นะคะมีแต่ลูกอ่อนๆนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ โหแบบคือเวลาลวกเสร็จเรียบร้อยนะโหมันหวานหวานนะคะมัน คือมันกินได้ทั้งหมดเลยอะทั้งเมล็ดทั้ง เปลือกใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะนี่ก็คือพากันลื้อผ้ายางกันออกเรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่างนี้นะคะนี่แหละค่ะ วิธีขั้นตอนก็คือต่อไปก็จะมีการไถกลบนะคะ ใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายในการเก็บฟักทองนะคะ นี่นะคะพี่แจงก็มารายงานให้ดูทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกันนะคะ โอเคค่ะยังไงพี่แจงก็จะเก็บต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่แจงเนี่ยค่ะเนี่ย โอ้จะไปเก็บไว้ตรงไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันเอาไปแจกด้วยแล้วกันนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะต้มแกงหรือจะลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะหวานๆจ้า โอเคนะคะก็นะคะวันนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ พี่แจงนะคะ คุยเฟื่องเรื่องฟักทองอ่อนๆนะคะ คุยเฟื่องวันนี้นะคะ เรื่องฟักทองอ่อนๆนะคะจากพี่แดง kusuma in Korea นะคะ รักทุกท่านรักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะด้วยความปรารถนาดีจากพี่แจง kusuma in Korea จ้าสวัสดีจ้า แล้วค่อยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ